แล้วสวัสดีค่ะทุกคนพบอมมาแล้ว มาอีกแล้วจ้ะไม่ต้องตกใจผ่าไอ้นี่เนาะ ผู้บ่าวบ่าวนายเป็นคนเอามากันแดดให้เรา เมื่อคืนนี้สนุกสนานกันไปแทบจะขิดเลยทีเดียว ดูสภาพแต่ละคนตื่นเช้ามานะจ๊ะ วันนี้ ใน บรรยากาศอากาศดีเหมือนเดิมอากาศยามเช้า ฉันตื่นมาไม่ทันหรอกทุกคน เพราะว่ามันเช้า ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงแล้วไปดูคุณสาทำอะไรให้กินนะจ๊ะ ไป ทำอะไรคะคุณ หมูกระทะอาหารเช้าของเมีย โอ้โห หมูคนเยอะ
หมู
กุนเชียง
มิลกี้กุนเชียง หมูยอ
นั่นดูสิ อาหารเช้าของแพรวานะจ๊ะ ดูดูบรรยากาศอากาศดีบรรยากาศดีเหมือนเดิม เช้านี้ที่ไร่จูซารีสอร์ทแอนด์โฮมสเตย์เนาะ อันนี้เขาคือเพิ่งแบบสั่งเขาเพิ่งเปิดได้สองอาทิตย์นะทุกคน
ตอนเช้าเขามีข้าวต้มให้นะในถ้วย
ตอนเช้าอ่า ราคาที่พักแปดร้อยบาท แปดร้อยบาทนี่คือไม่ใช่หนา high นะ ถ้าหนา high เขาขึ้นเป็นหนึ่งพันบาท แต่ว่าตอนนี้แปดร้อยรวมอาหารเช้า กางเต็นท์หนึ่งร้อยบาท
ปีใหม่เต็มแล้ว
ปีใหม่เต็มแล้วไม่ต้องมานะจ๊ะ <laughs> ปีใหม่เต็มเสียงว่าเจ้าของน่ารักมากเจ้าของเจ้าของแบบมาคุยกับเราแบบเป็นกันเองน้องเขาอยากได้อะไรเขาก็เรียกเขาก็จัดให้หมดทุกอย่างเลยจ้ะ ล่าสุดขอหม้อก็ได้หม้อมา <laughs> แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรแถวนี้น่าจะเป็นอิสลามกันส่วนใหญ่เนาะเขาจะไม่หาหมูยาก แต่เราซื้อมาเองไง
ซื้อมาได้
ซื้อมาได้เอามาได้หมดทุกอย่าง แต่ว่า เออ ใช่มีหมูกระทะขาย มีอาหารทั่วไปนั่นแหละ อืม ก็จะประมาณนั้น ห้องน้ำก็ ตอนนี้มีห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้เนาะ กางเต็นท์อยู่ลานกางเต็นท์ อันนี้เรามีกางเต็นท์หนึ่งหลัง เพราะว่าป๋าป๋าชอบนอนเต็นท์
แล้วเราข้างในมาก่อนได้ไหม
ลุงครับไปไหนอ่ะ
นอนได้อยู่บนบ้าน
อ๋อ
มันกลัวไปคุ้มค่าห้อง
โอ้ได้ดีดีดี
<laughs> มันก็เลยไปนอนอยู่บนนั้นมันกลัวไปคุ้มค่าห้อง
เอาเครื่องอุปกรณ์ครัวมาเองนะหม้อไหมีด
ใช่ เอาแต่ถ้ามาสองคนนะหากินแถวนี้ได้ มันมีร้านอาหาร แต่ว่าแบบเรามาเราไม่อยากออกไปไหนแล้วไง เราก็เลยเอากับข้าวมา
อยากทำกินเอง
ทำกินเองแบบบรรยากาศแบบ feel กางเต็นท์แต่มึงกางเต็นท์แล้วมึงต้องมาเช่าห้อง เพราะว่ามันมีเด็กไง มีเด็กและคนท้องอย่างฉันไง <laughs> ไม่ใช่ เขาก็ก็เลยแบบเลือกอย่างนี้แต่อันนี้มันคือมันกางเต็นท์ได้ด้วยไงคือมันดีบรรยากาศมันได้ เขายายเที่ยงนะยายเที่ยงเป็นใครฉันไม่รู้นะ
<laughs> ยังไม่เจอยายเที่ยงเลยแต่มา
ยังไม่เจอยายเที่ยงเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะพากองทัพไปตามหายายเที่ยงอยู่ ค่อยๆเราเช็คเอาท์เท่าไหร่สิบเอ็ดโมง
เที่ยง
เที่ยงเหรอ
เรื่อยๆคุณลูกค้าเรียบร้อยครับ
เอาเชิญจัดมาเธอคอขาตั้งกล้องหน่อยร้อนแป๊ดแล้วเนาะ อันนี้อาหารเช้าที่ของทางเอ่อรีสอร์ทจัดมาให้เราเป็นข้าวต้มไก่
ไข่กระทะ
มา มาชิมสิฝีมือคุณสา
โอ้ย
จะแซ่บแค่ไหน
แซ่บสู้คนทำ
ป๋ามานั่งนี่ล่ะป๋ากินยัง
กินแล้ว เรียบร้อยแล้ว กินตั้งแต่เช้า เราจะอ้วกตอนไหน เอาช้อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขายังมีตะกร้าไป
จะดีมากถ้ามีขนมปังสักแผ่นแต่ไม่เป็นไร กินแค่นี้ก็ได้
ตะกร้าสีฟ้าเลยเจ้
ฟ้าหมดนั่นแหละตะกร้า
ฟ้าหมดเลย อันใดก็ฟ้า
อันนี้ร้อนใช่ไหมกระทะไอ้
มีแค่พริกไทยกับฝาเขียวนะ
ได้
แค่นี้ก็แซ่บแล้ว
ไข่กระทะ
เนยหายากนะ
ท่าม ท่ามกลางท่ามกลางบรรยากาศ
ลืมลืมคิดมาว่าใส่แก้วให้ตัว
ไหนนมแพะ
นี่ไงเหลือไว้แก้วหนึ่ง
นี่อะไรของทำมันชิม
อ๋อเนี่ยเหรอ
เห็นไหม
อันนี้นมแพะนะครับ
อันนี้นี่เลย
อภินันทนาการจากเจ้าของรีสอร์ทเอานมแพะมาเสิร์ฟเด็กและคนท้อง
<laughs>
ขออนุญาตครับ
จะได้เคลียร์
อันนี้คือนมแพะ
ไม่ตอนตอนท้อง บักทิกเกอร์กินทุกวันเลย อร่อยดีแต่ตอนนี้เลยไม่นึกอยาก สั่งแก๊ป
ตอนหนึ่งทองคำทำเนี่ยกินนมดีดีเดี๋ยวจนพรบ่น
พี่กินทุกเช้าเลยนะ
โอ้ยนมหนึ่งกิโลสามสี่กล่อง
แก๊ปมันจะจะมีแก๊ปที่สั่งมาส่งพี่ใช่ไหมพี่ก็ให้เขาอะ เอามาส่งทุกวันเลย ตอนเช้าเจ็ดโมงมาแล้วเจ็ดโมงมาแล้วอย่างเงี้ย
ทิกเกอร์
แต่บางทิกเกอร์แบบว่า
ของกองทัพเหมือนกัน
ผมดกดำมากเลยนะ
ตัว อืม
ตอนที่เนี่ยอืม
ตัวบอกวน
จำไปหมดเหมือนกัน
ผมผมโคตรยาวอ่ะ
ผมว่า
จริงแต่ตอนกองทัพอ่ะเนี่ยที่มันแข็งแรงขาแขนมันยาวอ่ะเพราะกินนมเนี่ย
อืม ก็นั่นแหละ
เพราะว่าเนน่ะชอบกินนมนมวัว
แล้วเจ้าของ
อันตอนเช้าตื่นมากล่องนึง
เจ้าของที่ก็บอกร้านเขาเป็นแพ้ภูมิแพ้เลย
ไปทำงานมือว่างๆอีกกล่องนึงตกเย็นมาอีกกล่องนึงก่อนนอนอีกกล่องนึงวันละสี่กล่องยังคิดอยู่ว่ากลัวลูกคลอดมาจะแพ้นมวัวพอดีเลยไม่กินนมวัว
อืม ภูมิแพ้เลยต้องกินไหมว่า เขาบอกว่า กินกินตั้งแต่ท้องอ่ะดี นมอ่ะกินเยอะๆถ้ากินนมเยอะๆตอนท้องอ่ะ
แต่นมมากินได้เยอะอยู่
กูสอนพยาบาลอีกแหละเหี้ย
โรงพยาบาล
กูสอนพยาบาลล่าสุด ไม่เหมือนแคลเซียมเราก็จะไม่นี่เยอะเพราะว่าเราเอา
ก็เลย ใช่
เอ๊ะ
เข้าไปแทนแล้วไง
หม้อหม้อหม้อเก็บให้ทำ
อย่างคนถ้าไม่ค่อยกินนมจะปวดกระดูกปวด
ทำให้มัน สวยงาม
แต่เน่งเนี่ยมาเสียแคลเซียมตอนไหนตอนปั๊มนมให้ลูกเขาไม่ค่อยกินนมแต่ตอนท้องน่ะบำรุงอย่างดีเลย
ฟันนะ อืม อืม
แต่พอหลังคลอดแล้วก็อ่ะ กินเบิ่งกินเบิ่ง
เคยชาร์จแบตไหม
อืมเจ็บเลย
หัวเข่าดังก๊อกก๊อกก๊อก
อร่อยทุกคนไข่กระทะยามเช้า
เครื่องแน่นเนาะ
เครื่องแน่นมาก
เครื่องไม่อั้น
เครื่องแม่นะ สาวิ่งไปซื้อเครื่องแต่เช้า
ใคร
อืมคุณสาวเอาไปซื้อเครื่องทำให้แม่แต่เช้าใช่ไหมคะ
ใครทำวะ ใครทำวะ
ผัวหนูนี่แหละป่ะ
ให้มานั่งตากแดดเหงื่อไหลไข่ย่อยเลยรอเมียให้ตื่นมากินนี่รอบสองแล้วนี่
อืมน่ารักเนาะ
ว่าไง
มาเดินมาถือนะกุนเชียงหมูยอหมูสับมา
เออ
เอ้าไหนเบียร์เหรอมัน
<laughs> ซื้อมาไปซื้อเบียร์
ผิดหวังหมดเลย
ได้เบียร์ ซุ่มรอเบียร์
กินกาแฟแล้ว
ผิดหวังหมดเลย มันออกไปซื้อของมาถอนตัววะเนี่ย
อาบน้ำหรือมันขี่เนี่ยมันน้ำแท้
ทุกอย่าง
เฮ้ย มันเรื่องธรรมชาติของมัน
อืม
อันนี้มันต้องมา
ไม่ถึงเช้าเคยอาบน้ำต่อ
เออ
แต่ออกมาแต่เหมือนเราอาบน้ำแบบนานๆไม่ได้ไงเหมือนมีน้องนั่งรอข้างหน้า
เดี๋ยวผู้หญิงเยอะเนาะผู้ชาย
อืมแต่ว่าเดี๋ยว
มันเป็นของที่หากินยากในนี้ในนี้นะ
ไม่เขาอาบกันหมดแล้วเนี่ยเหลือเหลือเนี่ยละ
แถวนี้หากินยากนะหมู
เออ
แต่เดี๋ยวห้องน้ำฝั่งนู้นเสร็จก็น่าจะสะดวกกว่านี้
ใช่
ไม่ผู้ชายไม่มีปัญหาหรอกผู้หญิงเนี่ย
ไอ้ความไอ้ความสะดวกอะมันสะดวกอยู่แต่ว่าเหมือนมันมันยังไม่เพียงพอเท่าไหร่
เมื่อคืนน่ะ เมื่อคืนเกือบตี เกือบตีสองอ่ะน้องน้องห้องนู้นน่ะมันมากับแฟนมันแต่มันเดินมาคนเดียว
ใช่
อืม
โอ้ผู้หญิงเนี่ย
มันเดินหลายรอบมากสงสัยมันท้องเสียเมื่อคืนป่ะ
เออเนาะ
ใช่ชุดชุดขาวใช่ไหม
สงสัยใช่จริงๆใช่นั่นแหละ
อืม หนูสังเกตอยู่
สงสัยจะท้องเสียแหละ
หนูว่ามันไม่มาอีกเลยอ่ะมันเข็ด
มันไกลป่ะ
นั่นมันไม่ไกลหรอกแต่ว่าก็ไม่น่ากลัวหรอกเราก็เปิดเพลงกันอยู่
เออไม่กลัวหรอกแต่ว่ามัน
เราเป็นยามให้เขา
เออ
เอาเป็นยามให้เขา
ใช้กระถางเครื่องนั้น
เอาจนเจ้าของเขากลับไปนอนบ้านได้เนาะ
เจ้าของเขาบอกเอาเลยสบายเฝ้าได้เลย ปกติเจ้าของต้องมานอนเฝ้าไง
อืม เจ้าของเขานอนบ้านสบายใจ
อืม เฮ้ยเคยเห็นแก่มาเขาก็ไว้ใจแล้วหน้าตาไม่ใช่โจรไม่ใช่โจร
วันนี้ไป search ดูในไร่ชูซานน่าจะมีพวกเราหลาอยู่บนนั้น
เออ
ที่น้องมันถ่ายเมื่อคืนนี้
อืม บ้านหลังนั้นเลย กี่ชั้นเลยสองชั้น
อันนั้นน่าจะเป็นบ้าน
ไม่อยากจะ
ประมาณนั้น
บ้านหลังแบบ
มันก็ตำรวจใหญ่ๆทหารใหญ่ๆ
ซื้อไว้ให้เมียน้อย
อืม
อืม
ซื้อไว้ให้เมียน้อยอยู่
เอ็มามารู้ดีนี่สถานที่ตรง
ไม่จริงๆนะพูดถึงถ้าอยู่เป็นอ่ะมันก็สบายไง
อืม
มีบ้านหลังขนาดเนี้ยเออมีบ้านหลังขนาดเนี้ยมึงจะเอาอะไรอีกอ่ะ
มีแต่ซุ่มอยู่ว่าเป็นนะ อืม เอามาแอบไว้นะเขา ไปไหนนะ
มาแล้ว เรารถมาเก็บของ
อ๋อ
เอาไปเอาไปไหนเขาไปไหนก็ไม่ได้
คอยไหลเป็นตาลงเขาเจ้
โอ้ยตอนขับลงมานะเหมือนสไลเดอร์เลยตึ๊ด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 
ให้มันนั่งไอ้นี่หน่อยกองทัพอ่ะ นั่นน่ะ รถมงอ่ะ จะได้มีภาพ
ไม่อยากวันนั้น
แต่ว่า
แต่รอไม่กัน
ไม่ได้มีคนเอาขึ้นให้หรอกเด้อเมื่อวานพี่เต้เอาขึ้นหอบกับตาย
ลงไปทางไหนทางนี้บอก
ทางนี้ลงไปนู่น
เอาเอาเอาลงเองก็ต้องเอาขึ้นเองอะเนาะ ต้องเอาเชือกจูงเนี่ย
กองทัพไม่น่าไหว
ทำไม
ไอ้รถนั่นนั่นไง
อ๋อนี่ต้องเอาเชือกนี้ลากขึ้นมา
อืม
ตอนลงกับมันอยู่
แต่ตอนขึ้นไม่ได้ละ เหนื่อย
<laughs>
นี่อยู่รุ่นหอพอดกล้อง
เออกินหรือยังอ่ะเธอ
ฮะ
จะได้กินหรือยัง
อันนี้ไง อะไรไหมคะ
ได้ค่ะ
กินเหล้าขนาดนี้มันกินเขาได้แน่นอน
ก็ดูตัวมันเถอะป่ะ
มันไม่มันกำลังทานนอนนัก
มันจะขึ้นชกนะ
เออ เต้ไม่ทำอะไรมันก็เอาถ่านออกเถอะมันจะได้เย็นเวลาเอาขึ้นรถจะได้ง่าย
ได้ เสร็จแล้วไปเต้ออกเลย
อืม เดี๋ยวจะได้เตรียมเก็บของเลยเดี๋ยวจะพาไปปั่นจักรยาน
รีบออกเลยเดี๋ยว ปั่นจักรยานต่อแล้วก็ ป่าไปอยู่เวรต่อป่าพักผ่อนเต็มที่แล้วเลย
อืมเข้าเวร
อืม
ปลาเข้าเวียนเขา ปลาผัดสองไอ้นายผัดสาม
อืม เมื่อคืนเนี่ย
ไม่อืม
เขาผัดแรก
เมื่อคืน
ตื่นมานอนกับพญาแทนนะป่า
ตีเธอโกหกเขาจะบอกว่าตีสามเธอไปนอนตีสามเธอยังส่งรูปหาเขาโทรหาเขาอยู่เลยเธอโทรทำไมก่อน
เหรอ
เมามันเนี่ย
มีไปเก็บใบบักมีไปทอดขนม
มันจะไป
กินก็ลาบเป็ด
พญาเถียน
มันมีใบอ่อนมันอ่ะ
มีนะ
เธอเธอ
จ๋า
ป่านอนกับพญาแถนตัวบักใหญ่
พี่จะแทนคืออะไรบ้าง
พญาแถนขี่ข้างคาว
มันเข้าไปตอนไหนกูยังงง
เหรอ
ข้างคก
ตัวเอไปดิ
มันไปนู่นแล้วนะ
มันไปแล้ว
มันเยอะมากหนูบอกแล้วป๋า
ใช่
บอกผสมพันธุ์มันนะ
เออในนู้นน่ะมีแต่คางคก
ก็เสียงเมื่อคืนก็ไม่ได้เสียงมันได้เหรอ
เออ
พี่เดินลงไปพี่นึกว่ากบพี่โอ้โหว่าจะเรียกพวกแล้วว่าเฮ้ยกบยังเยอะที่ไหนได้โอ้ไม่ใช่แล้ว
เว้ย พญาแถน
มันไม่ใช่เสียงโป๊บใช่ไหมล่ะเสียง
ใช่
ก็เมื่อคืนเป็นเสียงคางคก
โป๊บมันต่างหาก
พญาแถน หาเอ้ยไปเนี่ย
อืม โดนจุมพิษไหมน่ะ
อืม
ฮะ
โดนจุมพิษเนี่ย
บอกไม่รู้แล้วมัน
ไม่รู้เลย
ไม่รู้แล้วกูรับ
รับไม่รู้เรื่องเลยรอบรอบรอบจะสว่างอีกรอบหนึ่งจักมันมาตอนไหนเจ้า แต่แต่มันแหละ
โดนจุมพิษไปเลย
ไปแล้ว
ฝากคำไปบอกพญาแถน
มันนุ่น อะไรเนี่ยเก็บซะเต้หน่อยค่อยๆเก็บไปนะจะได้ไม่รีบ
แซ่บจ้ะ
อิ่มพอดีใช่ไหมที่รัก
ขอบคุณมาก